ลุ้นอีกระลอก คนละครึ่งเฟสสาม หลังประชาชนแห่ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ คนละครึ่ง .com รอบเก็บตกได้เต็มอย่างรวดเร็ว คลัง - รัฐ ขอประเมิน หนึ่งถึงสอง เดือนก่อน พร้อมให้สิทธิ์ทั้งรายเก่าและรายใหม่อีกด้วย หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รอบเก็บตกจำนวน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ ตั้งแต่เวลา หกโมง ของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหลังจากกดปุ่มสตาร์ทให้ลงทะเบียนแค่ไม่กี่นาที ก็พบว่าประชาชนมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งรอบเก็บตกนี้เต็มแล้ว ผลจากการตอบรับในครั้งนี้ ส่งผลให้ทางกระทรวงการคลังกำลังประเมินว่าจะมีคนละครึ่งเฟสสามหรือไม่ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ขอเวลาประเมินผลอีก หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อติดตามประสิทธิภาพการใช้จ่ายของประชาชนในโครงการระยะที่ หนึ่งถึงสอง ก่อน ถ้าผลออกมาดีก็อาจจะพิจารณาทำโครงการในระยะที่สาม ด้านนายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่า ปลายเดือนมกราคมนี้จะมีการประเมินสถานการณ์หากดีขึ้น ก็จะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เศรษฐกิจได้รับการฟื้นฟู เช่น กระทรวงการคลังอาจจะทำโครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม รวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย ได้หารือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้มีซอฟท์โลนระยะยาว และการค้ำประกันเงินกู้อื่นๆ โดยขณะนี้รัฐบาลกำลังเตรียมออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และได้มอบให้กระทรวงการคลัง และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ดูแลเศรษฐกิจประเทศไทยให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ ด้านฝั่งเอกชน นายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า หากรัฐบาลจะผลักดันโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ควรจะให้สิทธิ์กับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการไปแล้ว และผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง หรือกล่าวโดยสรุปคือ ให้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึง อย่างไรก็ตามประเด็นที่สำคัญคือจะต้องให้สิทธิ์กับผู้ที่สมควรได้รับอย่างแท้จริง